thaithai Mouth to Mouth
ที่ล่าสุดนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศค่ะ สาขาเพลงไทยลูกทุ่งชายนะคะ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ ซึ่งพี่จ่อยเองเนี่ยก็ได้รับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพพี่จ่อยมาฝากกันด้วยค่ะ จ่อย รวมมิตรขอบคุณอีกหนึ่งปีกับรางวัลเกียรติยศเพชรในเพลงนี่นะคะ ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ ที่ทางพี่จ่อยเองเนี่ยได้รับค่ะกับเพชรในเพลงเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ จัดโดยสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมในปีนี้พี่จ่อยเองเนี่ยก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศสาขาเพลงไทยลูกทุ่งชายนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่จ่อยเองเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพจริงๆเนาะที่มีความสามารถในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนะคะ แล้วก็ขับร้องเพลงเนี่ยได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาไทยนะคะ ซึ่งตัวพี่จ่อยเองเนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยออกมานะคะว่าเพลงแรกที่ได้รับรางวัลเพชรในเพลงเนี่ยก็คือกระเป๋าสมปองนะ แล้วก็ครั้งที่สอง เพลงพระแอบเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดนะคะกับรางวัลรองชนะเลิศ สาขาเพลงไทยลูกทุ่งชายก็คือเพลงฝันที่รอ โอ้โห คือเพราะทุกเพลงจริงนะคะ แล้วก็พี่จ่อยเองเนี่ยยังบอกอีกว่าตัวตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกดีใจปลาบปลื้มมากๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงลูกทุ่งไทยแท้ๆดั้งเดิมแบบนี้ต่อต่อไปแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็ให้กำลังใจนะมีช่อดอกมงช่อดอกไม้ต่างๆด้วยนะคะ ขอบคุณภาพกันด้วยจากทาง Facebook ของพี่จ่อยนะคะ แล้วก็ Facebook ของทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดกันด้วยค่ะ
thaithai Mouth to Mouth.